สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารครับ ว่าคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับหนึ่งจนถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้เปิดไพ่ขึ้นมาคนเกิดวันอังคารมีไพ่หนึ่งเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องงานที่จะเกิดขึ้นครับ ในเรื่องงานกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีครับ ไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้จะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาของคนเกิดวันอังคารในเรื่องงานนะครับ ในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเมื่อมีไพ่แปดเหรียญนะครับ ตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปเราจะพูดถึงในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้ คนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ได้เจอกับอะไรที่เรียกได้ว่าอาจจะต้องจับงานสองงานทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้หยิบจับหรือว่าลงมือทำอะไรที่จะเป็นของตัวเองนะครับ ใครที่กำลังมองในเรื่องของการมีธุรกิจหรือว่าทำอะไรเป็นของตัวเองควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำอยู่ หนึ่ง จนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีที่จะเริ่มต้นลงมือทำครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายจะมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามานะครับ ในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจไปได้เรื่อยๆนะครับ อาจจะยังไม่เห็นอะไรที่เรียกได้ว่าคืบหน้ามากนัก หรือว่าเติบโตมากนัก แต่ก็เรียกได้ว่าธุรกิจเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่มีติดขัดนะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ อาจจะมีปัญหาที่ ทำให้คุณหนักใจบ้างนะครับอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ปัญหาบางอย่างที่ต้องคอยแก้ปัญหาให้กับคนอื่นบ้างไพ่ราชาแห่งถ้วยจะพูดถึงการเจอกับสถานการณ์ที่อาจจะต้องคอยแก้ปัญหาให้กับคนในองค์กรหรือว่าลูกน้องที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของคุณนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายถ้าเป็นคนค้าขายหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้การค้าการขายจะดีครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีมีกำไรมีออเดอร์เยอะมีคนสั่งสินค้าเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคนค้าขายออนไลน์ก็ดีค้าขายแบบมีหน้าร้านก็เด่นครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานบางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ได้ข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆในเรื่องของการทำงานของคนเกิดวันอังคารครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังในเรื่องของการที่คนรอบข้างนำปัญหามาให้นะครับหรือว่านำความเดือดร้อนมาให้นั่นเองคนเกิดวันอังคารก็จะต้องระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับในเรื่องของการทำงานถ้าใครที่อยู่ในช่วงเวลาที่หางานอยู่สมัครงานอยู่หนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์สมัครงานแล้วจะได้งานครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังหางานหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สมัครงานนะครับหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องใส่ความตั้งใจลงไปให้เต็มที่นะครับโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นนะครับมีเกณฑ์ได้งานถูกใจมีเกณฑ์ได้งานตามที่ตั้งใจไว้สมัครงานมีเกณฑ์ได้งานครับหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับอาชีพที่การงานโดดเด่นเป็นพิเศษต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองครับคนทำงานธนาคารหรือว่าคนค้าขายคนที่ต้องจับเงินบ่อยๆจับเงินเยอะๆนะครับดวงการงานในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้จะเด่นเป็นพิเศษครับเอาล่ะครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ดวงการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเปิดไพ่ขึ้นมา ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้มีไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนแห่งความโชคดีในเรื่องเงินครับเป็นไพ่ที่พูดถึงพลังงานดีๆในเรื่องเงินที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันอังคารครับการเงินของคนเกิดวันอังคารในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้เรียกได้ว่าการเงินดีการเงินคล่องตัวนะครับมีเกณฑ์จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมีเกณฑ์จะมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางการเงินไหลเข้านะครับยิ่งมีไพ่ The World ไพ่แห่งความบริบูรณ์ในชีวิตจะพูดถึงการเงินเพิ่มพูนคนเกิดวันอังคารในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ลงทุนอะไรไปลงทุนอะไรไว้จะได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจครับไพ่หกถ้วยจะพูดถึงใครที่เคยเสียเงินกับอะไรไปมีเกณฑ์จะได้เงินกลับมานะครับอะไรที่เสียไปมีเกณฑ์จะได้คืนใครตั้งใจจะกู้เงินจะหยิบยืมเงินหรือว่าจะซื้อบ้านมีเกณฑ์จะซื้อได้นะครับมีเกณฑ์จะกู้ผ่านคนเกิดวันอังคารทั้งหลายใครที่มีลูกหนี้เหนียวหนี้หรือว่าเคยยืมเงินเราไปแล้วยังไม่คืนมีเกณฑ์จะทวงได้นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในดวงชะตาการเงินคนเกิดวันอังคารนะครับหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าดวงโชคลาภโดดเด่นนะครับเสี่ยงโชคมีเกณฑ์จะมีโชคลาภได้เคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้คนเกิดวันอังคารในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ถ้าจะเสี่ยงโชคแนะนำให้ทำบุญกับสัตว์สี่เท้านะครับก็จะเสริมดวงในเรื่องโชคลาภได้นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของโชคลาภเป็นไปตามดวงชะตาของแต่ละคนมีรายละเอียดดวงชะตาที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญก็อย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลกันด้วยนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายใช้เงินอย่างมีสตินะครับคนเกิดวันอังคารสิ่งที่ต้องระวังในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้คือระวังในเรื่องของการโดนโกงการโดนหลอกนะครับหรือว่าการโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินจากผู้คนรอบข้างนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ดวงการเงินเด่นดวงการเงินดีการเงินคล่องตัวดีไม่มีติดขัดนะครับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาการเงินเคยย่ำแย่การเงินเคยมีปัญหาหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ดวงการเงินของคุณจะดีขึ้นครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่าหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ดวงความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่าจะมีเรื่องให้หนักใจนะครับถือได้ว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารมีไพ่สิบคทาขึ้นมาและตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะพูดถึงมีเรื่องหนักใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือบางคู่ความรักความสัมพันธ์จะเจอกับสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นบททดสอบก็ว่าได้ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วต้องบอกว่าหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่คนรักกับเรานั้นเหมือนกับคุยกันคนละภาษาพูดกันคนละเรื่องพูดกันแล้วไม่เข้าใจหรือว่าเรียกได้ว่าเรื่องเล็กๆก็ทำให้ทะเลาะกันได้เรื่องเล็กๆอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เรื่องไม่เป็นเรื่องจะกลายเป็นเรื่องได้นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารต้องประคับประคองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ดีมีไพ่สองดาบขึ้นมาเราจะพูดถึงปัญหาความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างคิดถึงแต่ในมุมของตัวเองมากจนเกินไปจนบางทีก็ลืมเอาใจเขามาใส่ใจเราจนทำให้เกิดความ สัมพันธ์ที่เรียกได้ว่ามีปัญหาหรือว่ามีกำแพงในความรักของ คุณทั้งคู่ได้คนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนคนโสดต้องบอกว่าดวงความรักยังไม่เปิดนะครับคิดจะรักใครชอบใครอย่างได้แต่แอบมองแอบส่องแอบดูนะครับหรือเรียกได้ว่าดวงความรักยังไม่มีเกณฑ์จะสมหวังในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับคงจะต้องมีความสุขกับสิ่งเล็กๆรอบๆตัวไปก่อนคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตา ของคนเกิดวันอังคารในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ก็ถือได้ว่ามีทั้งเรื่องที่ดีและมีทั้งเรื่องที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับอะไรที่ดีก็ขอให้เป็นพลังใจให้กับคนเกิดวันอังคารในการใช้ชีวิตก็แล้วกันนะครับอะไรที่เป็นคำทำนายในด้านลบก็ขอให้คนเกิดวันอังคารนั้นรับฟังและใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับและถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ นะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ และสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย สำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ